สวัสดีครับเป็นแฟน Siamsport นะครับคลิปนี้อยู่ผมต้อง-ภานุวัฒน์นะครับผมนั่งอยู่ที่ Yelo House นะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศการดูฟุตบอลเจลีกที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับเพราะทางเจลีกเนี่ยได้จัด J.LEAGUE Watch Party The Preview to the Next Thai Derby นะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยมาชมเกมฟุตบอลเจลีกคู่ระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับต้นสังกัดของชนาธิปสงกระสินดวลกับ HokkaidoConsadoleSapporo ต้นสังกัดของสุภโชคสารชาติบอกเลยนี้เป็นเกมที่น่าตื่นเต้นสุดๆนะครับบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงความมันของเกมนี้ดีแค่ไหนรวมไปถึงภายใน Yelo House ที่จัดงานเนี่ยมีอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ พอเข้ามาในงานนะครับจุดแรกเนี่ยต้องมาจุดคัดกรองเรื่องของโควิดแล้วก็ลงทะเบียนก่อนนี่ก็จะมีทางเจลีกเนี่ยรอต้อนรับแล้วครับจะเข้างานต้องทำอะไรบ้าง
กรอกแบบฟอร์มในออนไลน์
อ่ากรอกไปแล้ว
แล้วก็มารับตั๋ว
ตั๋วเนี่ยจะมีสองใบใบแรกคือเป็นอาหารอีกใบหนึ่งเนี่ยเป็นการเข้าชมเกมนี้อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นการลุ้นรับเสื้อเพราะว่าทางเจลีกเขามีแจกเสื้อฟุตบอลเจลีกเสื้อฟอนตาเล่ถ้าใครได้มาดูที่เนี่ยคุณก็จะมีลุ้นรับเสื้อด้วยก็จะหยอดเข้าไปในนี้บรรยากาศดีนะมีมาสคอตนี่พี่เจชนาธิปคือบรรยากาศที่เข้ามาเนี่ยต้องบอกคึกคักจริงๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูหลายๆอย่างว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ก่อนจะไปดูฟุตบอลเจลีกคู่ระหว่างฟอนตาเล่เจอกับซัปโปโรนะครับบรรยากาศใน Yelo House ที่อย่างเนี้ยเขามีหลายอย่างให้คุณผู้ชมได้มาดูที่แรกที่ผมจะพาไปคือ The Room ไปดูกันเดินตามมา พูดง่ายๆว่าเป็นที่ศูนย์รวมเสื้อฟุตบอลเจลีกโคตรจะยิ่งใหญ่ของประเทศไทยบรรยากาศเนี่ยผมบอกเลยใครแฟนเจลีกหรือแฟนฟุตบอลเนี่ยโคตรฟินต้องบอกเป็นห้องที่สุดแสนจะพิเศษสำหรับเจลีกคอฟุตบอลนะครับเพราะเข้ามาในห้องนี้เนี่ยคุณจะเจอของที่ระลึกที่แบบโอ้โหเท่มากๆไม่ว่าจะเป็นรองเท้าชนาธิปกรอบรูปผ้าพันคอฟอนตาเล่ผ้าพันคอทีมอื่นๆที่อยู่ข้างบนนะครับรวมถึงตารางคะแนนฟุตบอลเจลีกณปัจจุบันกรอบรูปของแต่ละคนที่เป็นตำนานของฟุตบอลเจลีกเสื้อฟุตบอลเจลีกทุกยุคทุกสมัยหรือฝั่งนู้นเนี่ยเป็นเสื้อเจลีกเพียบเลยแล้วก็มี match day ผ้าพันคอครับคุณดูบรรยากาศเข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรจะฟินครับผมผมเชื่อว่าใครเป็นคอฟุตบอลเจลีก happy แน่นอนครับผม แล้วตอนนี้ผมก็มาอีกหนึ่งจุดนะครับจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญก็คือ photo booth นะครับเป็นจุดที่คุณสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้จะมีโซนแฟนฟอนตาเล่และแฟนซัปโปโรบอกเลยถ่ายแล้วโคตรเท่เวลาเข้ามาก็ต้องถ่ายแล้วก็ act นิดนึงได้ไหม act นิดนึงนะเป็นโซนที่คุณสามารถเนี่ยส่งกำลังใจให้นักเตะได้เดี๋ยวเขาจะมีการถ่ายรูปอัดคลิปต่างๆนะครับเรียกได้ว่าเท่มากแล้วก็นี่เป็นโซน HokkaidoConsadoleSapporo นี่ก็เป็นสีแดงหน่อยก็ส่งกำลังใจให้กับเจ้าเช็คสุภโชคกันได้นะครับนี่อันนี้ก็เท่เหมือนกันแต่สีผมใส่ฟอนตาเล่มาไงมันก็เลยแลแบบไม่ค่อยเข้าใช่ไหมถ้าใส่ซัปโปโรมันก็จะเท่เลยสีแดงเข้ามาได้โซนนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากเพราะว่าทั้งซัปโปโรแล้วก็ฟอนตาเล่เนี่ยแฟนบอลไทยรู้จักอย่างดีอยู่แล้ว นอกจากนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เขาเอามาโชว์กันก็คือเจลีกตุ๊กตุ๊กนะครับก็จะทำเป็นลายของแต่ละสโมสรนี่คาวาซากิฟรอนตาเล่อันนี้เป็นคอนซาโดเล่ซัปโปโรซึ่งเขาเปิดได้ใช้บริการด้วยนะครับใครมาเยลโล่เฮาส์ใช้บริการตุ๊กตุ๊กนี้ได้เลยบอกเลยนั่งไปฟินไปเพราะว่าเหมือนไปดูเจลีกเลยครับเท่มากลองไปดู นี่ก็เป็นบรรยากาศก่อนที่ผมจะดูเกมระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับที่จะพบกับ HokkaidoConsadoleSapporo เกมนี้พี่เจชนาธิปสงกระสินของพวกเราออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและวันนี้ทางเจลีกไม่ได้แค่จัดให้ดูฟุตบอลอย่างเดียวนะครับยังมีกิจกรรมลุ้นชิงรางวัลด้วยเพียงแค่คุณมาที่เนี่ยแล้วคุณก็ถ่ายรูปลงพร้อมกับแฮชแท็ก J.League Watch Party บี เค เค เท่านั้นคุณก็จะมีสิทธิ์รับรางวัลดูบอลด้วยมีสิทธิ์ได้รางวัลด้วยโคตรจะ happy บอกเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูบอลกันดีกว่ามาแล้วฟรอนตาเล่ปะทะซัปโปโรลุ้นชนาธิปเก็บสามแต้มกัน เอาเว้ยหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันต่อครึ่งหลังครึ่งแรกเสมอหนึ่งต่อหนึ่งลุ้นครึ่งหลังให้ฟรอนตาเล่ชนาธิปยิงประตูสักหน่อย
えーとまあ、チャナティップ選手加入してですね、非常に彼キャラクターがすごくいいキャラクターをしているので、選手の、あの日本の選手、フロンターレの選手みんなですね、あのー、彼のところが大好きになってます。日本のサポーターもですね、やはりあのキャラのキャラクターもそうですし、あとはまずプレーですね、プレーに関しても非常にあの技術のレベルが高くてですね、そこに関してあのすごく期待感を持ってファンのサポーターの方を見ています。
เจชนาธิปเข้ามาที่สโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่แล้วนะคะแล้วก็เพื่อนนักเตะนะคะก็ทุกคนรักชนาธิปนะคะเพราะว่า character เขาดีมากนะครับผมแล้วก็คนเชียร์ฟรอนตาเล่นะคะก็เขาก็ชอบเจชนาธิปเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขา character ดีมากแล้วก็ทักษะสูงมากนะคะก็เลยคาดหวังว่าเจชนาธิปช่วยสโมสรเราดีขึ้นให้เราเป็นแชมป์เจเจหนึ่งนะครับผม
はい、あの本当に J リーグに対しての期待感というかですね、注目がすごく高いのを改めて感じていますし、あの今日こういってあのチャナティップ選手の古巣であるあの札幌とフロンターレが試合することすごく楽しみですし、あとちょうど今日スタメンであの先発で出場しますので、そこに関しては、えー、ゴールだったりとかアシストのするという期待を、えー、したいと思ってます。
ก็ตอนนี้นะฮะคุณอิเกดะคาดว่ามีหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าครั้งนี้นะฮะก็มาที่ตั้งใจมาที่ประเทศไทยแล้วแล้วก็มองเห็นทุกคนก็สนใจเจลีกสนใจคาวาซากิฟรอนตาเล่สนใจเจชนาธิปขนาดนี้ก็เขาก็ตกใจแล้วก็ประทับใจนะครับ
ありがとう。
ありがとうございます。
ありがとうございます。
どうぞ。
อ่ะครับผมหลังจบเกมที่ฟอนตาเล่นะครับเอาชนะซัปโปโรห้าต่อสองเนี่ยมาคุยกับแฟนคลับฟอนตาเล่แฟนคลับชนาธิปกันหน่อยครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงบ้างที่เกมนี้ห้าดาว
เดือดมากครับ แต่ครึ่งแรกเสียวไปหน่อย โดนกดทั้งเกมเลย
ก็ทำได้สามคะแนนตามเป้าครับผมถือว่าโอเคครับผม
ฟอร์มพี่เจเป็นไงบ้าง comeback กลับมาในรอบแบบเก้าเกมเลยเป็นเกมนี้
ถือว่าเกมนี้มีความมั่นใจมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็กลับมาจากอาการบาดเจ็บ ถือว่าเล่นได้ดีแล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องเพิ่มความมั่นใจเข้าไปอีกครับ
ครับผม
ภาพรวมก็ถือว่าช่วยทีมขึ้นมาได้ระดับหนึ่งครับ แต่ก็หวังว่าจะในแมตช์ถัดไปเนี่ยคงจะช่วยทีมให้มากกว่านี้ครับผม
ฝากกำลังใจให้พี่เจชนาธิปกับฟอนตาเล่หน่อยยังอยู่เส้นทางลุ้นป้องกันแชมป์นะ
ขอให้ฟรอนตาเล่นะครับ แล้วก็เจชนาธิปนะครับ สู้ต่อไปนะครับ แล้วก็ถึงเป้าหมายที่หวังไว้ก็คือแชมป์เจลีกที่น้องเจตั้งใจที่อยากจะได้ครับ
ขอให้น้องเจช่วยทีม แล้วก็พาทีมไปสู่แชมป์อีกครั้งหนึ่งป้องกันแชมป์ครั้งที่สามครับผม
กัมบัตเตะชนาธิปขอบคุณครับพี่
ครับ
หลังจากสัมภาษณ์แฟนฟอนตาเล่ไปแล้วนะครับมาสัมภาษณ์แฟนซัปโปโรวันนี้โอ้แพ้ขาดลอย ห้าสอง เป็นไงบ้างพี่
ก็เจ็บช้ำน้ำใจนิดหน่อย
อืม
ตอนแรกเราสู้ได้ดีแล้วนะ ตอนที่เรานำสองหนึ่งอ่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนจะหมดแรงอ่ะฟอนตาเล่ก็แก้เกมดีด้วย
อืม
เอาตัวแบบเร็วๆลงมาอย่างเงี้ย แล้วกองหลังเราหมดแรงละ
อืม
ก็เลยแบบสู้กันไม่ได้
เป็นไงได้เห็นชนาธิปเจอทีมเก่าวันนี้เป็นไงบ้าง
ชนาธิปก็ยังเล่นไม่ดีนะซัปโปโรเราก็บีบอะบีบตัวเรารู้ว่าเขามีความคล่องแคล่ว
อืม
เราก็เลยแบบบีบเขาเล่นให้เขาเล่นลำบากหน่อย
เดี๋ยวสุภโชคจะมาแล้วเป็นไงบ้างพี่ความรู้สึก
ก็ขอให้ได้ลงก่อนนะ ตอนนี้เราก็หวังว่าจะมีนักเตะไทยอีกคนนึงนะ ที่มีโอกาสได้เล่นเจลีกเนาะแล้วก็จะเป็นบันไดปูทางให้นักเตะไทยคนอื่นๆ มีโอกาสได้ไปเล่นฟุตบอลในระดับที่ดีขึ้นสูงๆขึ้นนะครับ
ฝากถึงแฟนซัปโปโรแฟนสุภโชคหน่อยพี่เลขสอง
ก็เชียร์กันต่อนะว่าผลงานจะเป็นยังไงนะ นักเตะไทยเราก็มีโอกาสเราก็ต้องเชียร์กันเต็มที่นะครับให้กำลังใจทุกๆคนที่เป็นคนไทยที่ไปเล่นที่เจลีกนะครับผม
ครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ฟุตบอลเจลีกแมตช์โคตรมันต้องโอเป็นทางฝั่งฟอนตาเล่นะครับกดซัปโปโรไปห้าต่อสองชนาธิป comeback ตัวจริงชนะกลับคืนสู่เส้นทางป้องกันแชมป์เจลีกเหมือนเดิมวันนี้บรรยากาศที่ผมมาเนี่ยโอ้โหสุดยอดอย่างมากครับที่ Yellow House แห่งนี้ทางเจลีกเขาจัดแมตช์ฟุตบอลแบบนี้ให้ดูบ่อยๆถ้าใครอยากจะมาดูเนี่ยมาดูกันได้นะครับไปลงทะเบียนตามเพจเจลีกประเทศไทยที่เขาลงนั่นแหละแล้วก็มาที่นี่ครับ Yellow House ซอยเกษมสันหนึ่งนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับมาง่ายๆเลยที่สนามกีฬาแห่งชาติทางออกหนึ่งลงมาปุ๊บเดินมานิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับแล้วคุณจะฟินกับบรรยากาศนี่ครับดูห้องที่ผมอยู่หรือการเชียร์บอลกับเพื่อนๆมาเชียร์ฟอนตาเล่มาเชียร์พี่เจชนาธิปสนุกสุดมันจริงๆนะครับและสุดท้ายที่อยากจะฝากนะครับแฟนฟุตบอลเจลีกอย่าลืมติดตามฟุตบอลเจลีกนะครับทาง YouTube และ Facebook Siamsport ที่เราถ่ายทอดสดกันแบบจัดเต็มในทุกสัปดาห์เจอกับผมเจอกับทุกคนต้องบอกว่าเลยเต็มอิ่มมากมีทั้งถ่ายทอดสดวิเคราะห์ก่อนเกมข่าวสารต่างๆอย่าลืมติดตามนะครับใน YouTube และ Facebook ของ Siamsport ในวันนี้ครบถ้วนนะครับกับบรรยากาศที่ผมต้องพนุวัฒน์พาคุณผู้ชมมาดูฟุตบอลเจลีกกันสดๆที่ Yellow House ไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ